ปัญหาขยะมูลฝอยในโรงเรียนที่มากมายนั้น อาจทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับขยะนำมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งขยะนั้นสามารถส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพวกเรา ซ้ำยังทำลายทัศนียภาพอันสวยงามภายในโรงเรียนของเราอีกด้วย ขยะมูลฝอยที่ตกค้างในโรงเรียน จะทำให้เกิดความสกปรก ความไม่สวยงาม และเกิดเป็นภาพที่ไม่น่ามอง แถมยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ แหล่งอาหารของสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรค เช่น หนู ยุง แมลงสาบ และแมลงวัน นอกจากจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อสุขอนามัยตามมาด้วย หากขยะมูลฝอยถูกทิ้งลงแม่น้ำ หรือไหลลงแม่น้ำตอนฝนตก จะทำให้แหล่งน้ำสกปรกเน่าเสีย และมีสารพิษเจือปน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ท่อระบายน้ำอุดตัน แถมยังเกิดกลิ่นเหม็นรบกวน ก่อให้เกิดความรำคาญใจ และอาจบั่นทอนสุขภาพของคนในชุมชนได้หากขยะมูลฝอยถูกหมักหมมเป็นเวลานาน จะก่อให้เกิดก๊าซชีวภาพ และติดไฟง่ายขึ้น และสุดท้ายก็จะทำให้ดินเสีย ดังนั้นเราควรจัดการขยะให้ถูกต้องถูกวิธี เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
เพื่อนๆ วันนี้เราดีใจจังเลย โรงเรียนกลับมาเปิดแล้ว เรามาหาอะไรสนุกๆเล่นกันดีกว่า
เอาสิ พี่เล่นด้วย
เอาหนูเล่นด้วย
งั้นเรามาเอาน้อยออกกันเอาน้อยออก
หยุดหยุดหยุด นั่นอะไรนะ
โห ขยะรกเต็มไปหมดเลย เราเลิกเล่นแล้วมาแยกขยะก่อนดีไหม
เอาสิ หนูแยกด้วย หนูแยกด้วยคนนะ
เรามาเก็บขยะกัน
ขยะทั่วไปเป็นขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยากแต่ไม่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่าต่อการนำไปรีไซเคิล จึงจำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะที่ปนเปื้อนอาหาร และกระดาษชานอ้อยค่ะ ซองขนมเป็นขยะทั่วไป เป็นขยะที่ย่อยสลายไม่ได้หรือย่อยสลายยากใส่ถังสีน้ำเงินค่ะ
ขยะอินทรีย์เป็นขยะที่เน่าเสียแล้ว และสามารถย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เศษผัก เศษเปลือกผลไม้ และเศษใบไม้แห้ง ขยะอินทรีย์สามารถทำเป็นปุ๋ยชีวภาพได้ และสามารถทำเป็นแก๊สหุงต้มได้ครับ เปลือกกล้วยและถั่วเป็นขยะเปียกใส่ถังสีเขียวครับ
ขยะรีไซเคิลคือ ขยะที่ทิ้งแล้วสามารถนำมาใช้ใหม่ได้ เช่น ขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระป๋อง กล่องลังค่ะ ขวดพลาสติก และกระดาษเป็นขยะรีไซเคิลใส่ถังสีเหลืองค่ะ
ขยะอันตรายคือขยะที่มีสารพิษอันตรายปนเปื้อนอยู่ เช่น หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ แบตเตอรี่โทรศัพท์ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากสัญลักษณ์ หรือคำเตือนที่มักจะติดอยู่ตรงฉลากว่า อันตราย ข้อควรระวัง ห้ามรับประทาน ห้ามเผา ถ่านไฟฉายเป็นขยะอันตราย ใส่ถังสีแดงค่ะ ขอเชิญพี่ๆน้องๆ ก่อนจะทิ้งขยะอย่าลืมแยกขยะนะคะ
เพื่อโลกและสิ่งแวดล้อมของเรา ปัญหาขยะในโรงเรียนของเราจะหมดไป
ขอให้ทุกคนแยกขยะกันให้ถูกวิธีด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย